ขอบพระคุณสำหรับกุหลาบนะครับคุณนวลหอมจัก อย่างนี้เป็นแต่ให้กล้องเหลือกล้องอยู่นี่ ก็คิดดูว่าได้กุหลาบกล่องเหรียญเดียวนี่แหละ กุหลาบอันเดียวยังพอใจให้เห็นไหมเนี่ย ฮะ โอ้ยเห็นอย่างไรเนาะ วัดนี้มันมีพระอยู่นะไม่ใช่ไม่มีนะครับ ท้าทอด ติดเตาอยู่ มันหนียังไม่ได้หรอกท่านมันหนีตรงนี้ยังไม่ได้หรอก นะครับ คุณอรุณเห็นแล้วว่าลิงอ่ะ ชุด9 ชั่วโมงโอ้ยบอกก็อย่างนี้เลยเด้อ อย่างนี้เลย ยังอยากจะพาพวกท่านไปดูอยู่เนี่ย แต่ไม่เหมือนจอของพวกท่านนะจอของท่านจะเห็นร่างเดียวนะแต่จอของผมจะเป็นสองร่าง